สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ก็วันหยุดของใครหลายคนครับเนาะ วันพักผ่อนของใครหลายคน ใครเดินทางไปเที่ยวก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ อันตรายนะครับเนาะ รถลาเยอะรถติดก็ใจเย็นๆนะครับ ส่วนใครอยู่บ้านก็พักผ่อนหย่อนใจไปนะครับเนาะ ก็วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยเหมือนเดิม วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเช่นเคยนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ป้อมพระจุลนะครับ ไหว้เสด็จพ่อรอห้าแล้วก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ ดีกว่าอยู่บ้านนะครับเนาะ อยู่บ้านก็เล่นแต่มือถือนะครับ เล่นแต่รูบิก ข้างนอกออกกำลังกายดีกว่านะครับเนาะ ก็ถือว่ามาถือว่ามาเที่ยวนะครับได้เดินทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม โอ้ธรรมชาติบ้านเรานะครับเนาะเจริญหูเจริญตาฟ้าเน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็จะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิม ที่ลงให้ทุกวันทุกครั้งทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบค่อยจัดนะครับเนาะถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ ก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ คาดคะเนถูกก็ดีไปนะครับเนาะคาดคะเนผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิมนะครับเนาะง่ายๆนะครับเนาะ ไม่ต้องมีอะไรมาก ก็ก็ดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวาน วันที่สามสิบวันเสาร์นะครับเนาะ เขาว่าวันหยุดฮานอยชอบเบิ้ลจริงไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ เมื่อวานรอบห้าโมงนะครับเนาะ แนวทางเขาออก สองตัวล่างแปดสาม สามตัวบนก็แปดสี่สี่ก็เป็นไปตามนั้นนะครับเนาะ ก็เบิ้ลจริงๆนะครับ แปดสามล่างบนแปดสี่สี่ แปดสามแล้วก็ได้เป็นเด้งหนึ่งครับเนาะตัวเน้นเลย จะเป็นตัวกลับนะครับ ส่วนสี่สี่ไม่มีนะครับเลขเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะ เลขเบิ้ลจบเกมเลยถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ได้ไปเด้งหนึ่งเปิดหัวมาใครตามก็ดีจะด้วยนะครับเนาะก็ฟุกเข้าตัวเน้นเลย แปดสามนะครับ ก็ตามต่อที่รอบห้าโมงนะครับห้าโมง จริงๆแปดสามนี่ออกตั้งแต่รอบสี่โมงแล้วครับเนาะ รอบเฉพาะกิจศูนย์แปดสามตรงๆเลย เต็มๆเลยตัวเน้นเลยนะครับเนาะ แล้วก็ไหลมาออกยันห้าโมงนะครับฮานอยประมาณนี้นะครับฮานอย คอฮานอยรู้ดีนะครับ ไหลออกสองรอบเลย รอบหกโมงสองตัวล่างก็สี่หนึ่ง สามตัวบนก็หนึ่งสามห้านะครับ สี่หนึ่งกับหนึ่งสามห้า สี่หนึ่งเราไม่มีนะครับเนาะ เราเป็นสี่สองสองสี่ เกินไปแต้มหนึ่งนะครับเสียดายนะ ไม่งั้นถ้าเป็นสี่สองก็เต็มเต็มนะครับเนาะแล้วก็เป็นสี่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งสามห้าแล้วก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะ ตรงๆเลย หนึ่งสามห้า แต่เสียดายนะครับเนาะ หนึ่งสามห้า หลักร้อยเป็นหนึ่งนะครับถ้าเป็นสองก็ได้โต๊ดนะครับเนาะ ก็ได้ไปสองเด้งใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ สองเด้ง ก็รอบทุ่มหนึ่งนะครับสองตัวล่างก็แปดศูนย์ สามตัวบนก็แปดไอ้ศูนย์หกหกนะครับก็เบิ้ลอีกนะครับเนาะก็อย่างที่เขาพูดจริงครับเนาะ มันหยุดชอบเบิ้ลก็เป็นเรื่องจริงนะครับก็ แปดศูนย์กับหกหกก็ของเราไม่มีนะครับเนาะแปดศูนย์ ของเรามีแปดสองนะครับ ก็เกินไปนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ว่ากันใหม่นะครับเนาะสำหรับคอ ฮานอยนะครับวันใครตามก็ดีด้วยนะครับเนาะได้ไปสองเด้งตัวเน้นเลย วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ถ้าจดไม่ทันนะครับก็เหมือนเดิมครับเนาะเทคนิค สำหรับคนสะดวกจดนะครับ ผมขึ้นโพยให้นะครับกดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับเนาะสำหรับคนสะดวกจด ส่วนคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ บอกสำหรับคนสะดวกจดนะครับเผื่อคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ อยากลุ้นกับลูกกับหลาน แก่เซ็งนะครับเนาะแต่แคปไม่เป็นประมาณนี้ บอกเทคนิคนะครับเนาะกดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับ ก็วันนี้เด่นหกเด่นหนึ่งนะครับเด่นหกเด่นหนึ่ง จับคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หกสี่หกเก้า เก้าสาม เก้าสี่นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นหกเด่นหนึ่งจับคู่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งนะครับ หกสี่หกเก้า เก้าสามเก้าสี่ ก็ แปดคู่นะครับเนาะ ก็ให้เน้นไปที่หกเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับ หกเก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้าสามคู่ ก็ชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มีสี่หกเก้า สี่หกหนึ่ง สี่หนึ่งเก้า สี่เก้าสามนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ สี่หกเก้า สี่หกหนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่งเก้านะครับตามลำดับนะครับเนาะสามชุดคล้ายกันนะครับ ชุดสองตัวก็มีสามคู่ชุดสามตัวก็ตามนั้นครับเนาะเอาหลักสี่มาใส่ตัวเน้นพูดง่ายๆ หลักร้อยคือสี่มาใส่ตัวเน้น ก็ครบถ้วนนะครับครบถ้วน สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ครับเนาะที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกเจ็ดวันอาทิตย์นะครับ วันสุดท้ายของเดือน พรุ่งนี้เป็นวันใหม่วันที่ หนึ่งเดือนสี่เป็นวันหวยออกนะครับเนาะรัฐบาลไทยออก ศึกใจศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะพรุ่งนี้ วันนี้ก็จัดฮานอยไปก่อนนะครับเนาะศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพัน มีใครชอบก็ได้จัดไปเลย ใครมีตัวไหนดูดีดีๆเด็ดๆก็จัดไปเลยนะครับเนาะรัฐบาลไทย ลงให้ลงให้ครบนะครับช่องบ่าวสารคาม <coughs> ลงให้ครบทุกคนทุกช่องสรุปให้แล้วนะครับเนาะตัวไหนชนกันมั่งอะไรมั่งคัดให้หมดแล้วใครชอบก็จัดไปเลย ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะอยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับสามคู่นะครับเนาะ วันนี้ก็มีหกเก้า หกหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับ หกเก้า หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเป็นตัวเน้นนะครับเนาะ สามคู่ งบน้อยจัดไปนะครับเนาะพอได้ลุ้นกับเขา ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะคุยเขาไม่รู้เรื่องนะครับลุ้นก็ลุ้นไม่มันนะครับไม่บีบหัวใจ จะได้ตื่นเต้นหน่อย บาทสองบาทก็ว่ากันไปนะครับวันนี้เผื่อฟุกมันเมื่อวานนะครับเนาะ มันก็ฟุกเข้าแปดสาม สามแปดไป เผื่อวันนี้ฟุกต่อเนื่องนะครับเนาะก็ ครบถ้วนนะครับเนาะ ก็ทุกคนเฮงๆรวยๆครับเนาะวันนี้วันอาทิตย์หวังว่าอย่าเบิ้ลนะครับเนาะ ลุ้นอย่างเดียวห้ามเบิ้ลเมื่อวานเบิ้ลสองรอบเลย ยังดีเราเอาตัวรอดมาได้นะครับเนาะได้แปดสามกับสามห้ามาสองเด้ง ก็ตัวรอดมาได้ แต่วันนี้อย่าเบิ้ลอีกนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ